ตอนนี้ใครๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโชว์แมวน้ำอยู่ที่ไหนคะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังฮอตกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการแสดงความสามารถของแมวน้ำกันที่สวนสัตว์ดุสิตค่ะ แมวน้ำของสวนสัตว์ดุสิตเป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ซึ่งจัดว่าเป็นแมวน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลแมวน้ำขนปุย สามารถดำน้ำได้ลึกถึง สี่ร้อย เมตร แมวน้ำสายพันธุ์นี้จะมีใบหูขนาดเล็ก มีครีบหน้าขนาดใหญ่ และสามารถพับครีบหลังมาด้านหน้าเพื่อใช้เดินบนบก ทำให้มีอีกชื่อหนึ่งว่า แมวน้ำเดินได้ แมวน้ำขนปุยแอฟริกาใต้ มีความอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก โดยมีการพัฒนาดวงตาให้มีขนาดใหญ่ และปากให้มีความไวต่อการรับความรู้สึกเพื่อสืบเสาะและค้นหาสิ่งรอบตัวในธรรมชาติของมัน มีอายุยืนประมาณ ยี่สิบห้า ปี สำหรับสวนสัตว์ดุสิตนะคะ ก็มีแมวน้ำสายพันธุ์นี้อยู่ ห้า ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ แดน บีม ติ๊ก โบ แล้วก็กอไผ่ค่ะ โดยทั้ง ห้า ตัวนี้นะคะ จะสลับกันมาแสดงความสามารถกันให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็รู้จักกันแมวน้ำกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของมันกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย
But I'll admit that I was glad it was over. But you didn't have to cut me off, make out like it never happened and that we were nothing.
เป็นยังไงกันบ้างคะ โชว์แมวน้ำของเราสนุกใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณอยากจะสนุกกันให้มากกว่านี้นะคะ แบบเต็มๆก็เชิญมาชมการแสดงได้ที่สวนสัตว์ดุสิตค่ะ รอบชมการแสดงนะคะ สิบโมงครึ่ง เที่ยงครึ่ง แล้วก็บ่ายสามโมงตรงค่ะ ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์เราจัดให้อีกหนึ่งรอบเลยนะคะ คือบ่ายโมงสี่สิบค่ะ ยังไงคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่จะมาชมการแสดงความสามารถของแมวน้ำนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Now and then I think of all the times you screwed me over. But part of me believing it was always something that.